สวัสดีชาวราศีธาตุลมทุกท่านนะครับผมได้แก่ชาวราศี กุมเมถุนแล้วก็ตุลนะครับผมสามราศีนี้นะครับผมอันนี้ก็เป็นการอ่านดวงชะตาความรักของชาวราศีธาตุลมสำหรับคนโสดนะครับผม โอเคครับก็เริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธาตุลมกันเลยดีกว่าครับผมว่าชาวราศีเมถุนตุลแล้วก็กุมจะเป็นเช่นไรนะครับเดือนกุมภาพันธ์นะอันนี้ก็เป็นการอ่านดวงทั่วไปนะครับผมไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งนะสำหรับคนโสดเท่านั้นนะครับผม โอเคซึ่งเรื่องราวพวกนี้อาจจะเกิดกับคุณในเดือนกุมภาพันธ์ช่วงไหนก็ได้นะครับผมโอเคครับมาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีธาตุกุมธาตุลมกันเลยดีกว่าครับผมขอโทษด้วยนะครับว่าความรักของคนโสดจะเป็นเช่นไรนะครับผมและ ก็ฝากกด subscribe กดติดตามคลิปนี้ด้วยนะครับผมถ้าเกิดชอบมันนะ โอเคครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกของชาวราศีธาตุกุมกันเลยดีกว่า ไพ่ใบแรกนะครับเป็นไพ่ Knight of Wands นะครับผมเลยมองว่าคนรักของคุณนะครับคนที่เข้ามาหาคุณตอนนี้เหมือนกับว่าเข้ามาแก้ปัญหาเข้ามาจีบคุณค่อนข้างที่จะแบบว่าค่อนข้างจะรวดเร็วมากๆเลยนะมีคนเข้ามาหาคุณเยอะมากๆเลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้ผมบอกเลยเป็นเดือนแห่งความรักของชาวราศีธาตุลมจริงๆนะครับผมมีคนเข้ามาจีบคุณที่ค่อนข้างที่แบบว่า รวดเร็วแล้วก็พร้อมที่จะเข้ามาหาเราพร้อมที่จะพุ่งเข้ามาหาเราเหมือนกับพุ่งเข้ามาจีบเราแบบว่าเราเราเนี่ยไม่ทันไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนั่นเองนะสำหรับคนโสดหลายท่านที่แบบว่ายังไม่มีใครเข้ามาก็บอกเลยว่าจะมีคนเข้ามาจีบคุณนะครับผมเข้ามารวดเร็วมากๆด้วยเข้ามาแก้ปัญหาต่างๆเข้ามาจัดการเคลียร์ปัญหาที่คุณแบบว่ารู้สึกค้างคารู้สึกคาใจ รู้สึกเหมือนกับว่าถ้าเกิดเรามีปัญหาอะไรในอดีตเข้ามาเนี่ยผมบอกเลยว่าตอนนี้มันมีคนที่เข้ามาพร้อมที่ช่วยเหลือคุณเขาจะมอบความรักให้กับคุณแล้วก็ เข้ามาดูแลคุณนั่นเองนะครับ take care จะใส่คุณเลยแหละแล้วก็ชอบคุณมากๆด้วยนั่นเองนะครับผม โอเคครับไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่เก้าไม้เท้านะครับเหมือนตอนนี้คุณเองก็ยังรู้สึกเหมือนกับนิ่งเฉยกับความรักก็นิ่งเฉยกับสิ่งที่มันเข้ามาหาคุณอยู่เห็นไหมครับเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งครับเหมือนกับว่าเราเองยังนิ่งเฉยอยู่ยังไม่รู้จะทำไงดีกับว่ากับปัญหาพวกเนี้ยที่เข้ามาหาคุณนะครับ เห็นไหมครับยังมึนงงแล้วก็ยังแบบยังไม่รู้ว่าจะทำไงดีกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ครับของชาวราศีธาตุลมนะครับผม ก็เลยคิดว่าตอนนี้เราเองยังตัดสินใจไม่ถูกแล้วก็ยังรอดูเขาไปเรื่อยๆอยู่ยังนิ่งเฉยกับความรักที่เข้ามาหาคุณนะครับเหมือนเรียกง่ายว่าเราเลือกได้นั่นเองนะครับถามว่ารู้สึกไงเราเองก็ยังคิดแหละคิดบ้างแหละคิดถึงบ้างแหละรู้สึกบ้างแหละแต่ถามว่าเป็นไงผมบอกเลยว่าเราเองไม่พร้อมที่จะเปิดใจหรือว่าเลือกใครเข้ามาทันทีทันใดนั่นเองเรียกได้ว่าดูดูกันไปก่อนเหมือนกันนะครับผมแต่ถามว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณชาวสีธาตุลมอะครับผม ได้แก่ราศีตุลกุมแล้วก็เมถุนจะเป็นเช่นไรก็บอกเลยว่ามีโอกาสที่พัฒนาไปมากขึ้นนะครับสำหรับคนที่แบบว่าเริ่มดูดูใครอยู่หรือว่าเริ่มคบกับใครอยู่อ่ะเห็นบอกเลยครับเป็นไพ่หกไม้เท้าเข้ามานะครับก็เหมือนกับว่ามีโอกาสที่พัฒนาความรักความสัมพันธ์ไปมากขึ้นเรื่อยๆนะครับคุณเองเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็มอบความรู้สึกดีให้กับเขาครับคุณเองไม่ใช่ว่าไม่เอาใจใส่คนที่เข้ามาหาคุณนะคนที่เข้ามาหาคุณคุณเองก็เอาใจใส่เขาและพร้อมที่จะพัฒนาไปต่อกับเขาด้วยแหละเป็นคนที่แบบว่าทุ่มเทความรักให้กับคนที่เข้ามาถ้าเกิดมันรู้สึกว่าใช่หรือรู้สึกว่าเราชอบเขาอะเราเองก็พร้อมที่จะไปต่อกับเขาพร้อมที่จะแบบว่า มอบความรักความสัมพันธ์ที่แบบว่าความรู้สึกดีๆให้แก่กันนะครับมอบความสุขให้กับเขาด้วยเห็นไหมครับเป็นไพ่ของผู้หญิงคนหนึ่งครับมอบดอกไม้ให้กับคนที่เข้ามาขอความรักจากเขาก็เลยคิดว่าชาวราศีธาตุธาตุลมส่วนใหญ่นะครับคุณเองก็มอบความรักให้กับคนรักของคุณน่ะที่เข้ามาหาคุณแล้วคุณเองรู้สึกชอบเขาคุณก็จะให้ความรู้สึกดีกลับคืนไปให้กับเขาเช่นกัน โอเคครับผม ไพ่ใบต่อมาครับเป็นไพ่ Knight of Cup นะครับโอ้โหก็ค่อนข้างที่จะ popular มากเลยนะครับผมมี Knight of Wands แล้วก็ Knight of Cup เข้ามาด้วยนะผมเลยมองว่าเป็นไปได้หลายๆทางนะครับผมแต่ยังไงก็ก็ตามในเดือนกุมภาพันธ์ชาวราศีธาตุลมผมบอกเลยว่าคุณมีเปอร์เซ็นต์ที่จะโสดน้อยมากๆเลยนะครับเพราะเป็นไพ่ Knight of Cup กับ Knight of Wands เข้ามาผมเลยมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณเหมือนกับว่าความรักความสัมพันธ์มันเป็นแบบว่าไปเรื่อยๆแต่ว่าถามว่าเป็นไงผมบอกเลยว่ามันเป็นความว่าไปเรื่อยๆแต่ว่ามันมั่นคงครับเขาคนนั้นของคุณเหมือนกับว่าจะไม่ได้หนีออกไปจากคุณหรือว่าไม่ได้ทิ้งคุณไปง่ายๆคุณอยู่โดดเดี่ยวครับเขาคนนี้จะเข้ามาดูแลคุณ take care คุณไม่พอดูแลเอาใจใส่มอบความรักความมั่นคงความรู้สึกดีให้กับเราอีกเป็นคนที่ทำอะไรแบบสม่ำเสมอเสมอต้นเสมอปลายนะครับแล้วมาเรื่อยๆแบบนี้มาทุกวันอย่างเงี้ยแต่ว่าถามว่าเป็นไงผมบอกเลยว่าบางทีมันอาจจะให้ทำให้เรารู้สึกเบื่อหน่ายไปบ้างแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าระยะยาวครับมั่นคงกับเราไม่ไม่หนีไปไหนไม่ถอยไปไหนนั่นเองนะครับเพราะว่าเขาเองรู้สึกแบบว่า จริงจังกับความรักความสัมพันธ์กับเรามากเลยเพราะเป็นไพ่ The Empress กับไพ่สิบเหรียญนะครับเขาเองรักเรามากนะครับแล้วก็รู้สึกรู้สึกดีกับเราด้วย มองว่าเราเนี่ยคือคนที่เขาใช่สำหรับเขาเลยอยากจะให้เป็น คนแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเป็นแม่ของลูกเขาหรือว่าเป็นภรรยาของเขาเลยนะครับผมเพราะเป็นไพ่สิบเหรียญเป็นไพ่ครอบครัวเห็นไหมครับอยากจะมีครอบครัวกับเราอยากจะคบกับเราเป็นนานๆคุณคือความสุขของเขาคุณคือทุกอย่างของเขาเลยครับผมไพ่สิบเหรียญคุณมาเติมเต็มส่วนที่มันขาดในเรื่องความรักความสัมพันธ์กับเขาเลยนะครับผมแล้วเขาคนนั้นค่อนข้างรู้สึกแบบว่ามั่นคงจริงจังกับคุณแล้วก็คุยกับคุณแล้วมันคือความสุขความเข้าใจกันนะครับอบอุ่น โอเคครับแล้วก็มีไพ่ The Empress เข้ามาด้วยผมบอกเลยว่าการที่เขามาคบคุณตรงนี้ผมบอกเลยเขาค่อนข้างจะจริงจังกับคุณนะครับ ยอมคุณทุกอย่างมอบความรักให้กับคุณทุกอย่างทุ่มเทให้กับคุณทุกอย่างเลยครับและคุณเองก็รับรู้ได้ด้วยนะครับว่าคุณเนี่ยคือตัวจริงตัวจริงแหละอืมสำหรับเขาเลยครับก็เลยคิดว่าชาวราศีธาตุลมหลายท่านนะครับผมบอกเลยว่าคุณเจอคนที่ใช่เข้ามาแล้วนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์และเขาเองก็ทุ่มเทความรักให้กับคุณเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับความรักความสัมพันธ์กับคุณมากเลยถามว่าคบกันแล้วมันเป็นไงผมบอกเลยว่ามันไปเรื่อยๆก็จริงนะแต่มันเป็นความรักความสัมพันธ์ที่มั่นคงแล้วก็ระยะยาวด้วยนะครับผม โอเคครับต่อมาไปครับเป็นไพ่ Nine of Cup นะครับไพ่เก้าถ้วยถามว่าคุณเต็มที่กับความรักไหมผมบอกเลยว่าถามว่าเราเปิดใจเราคบกับเขาแบบว่าเต็มที่ไหมผมบอกเลยว่าเราเองก็ยังไม่ถึงขั้นแบบว่าแคร์เขาหรือว่ายอมเขาทุกอย่างหรอกเราเองก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบว่าแคร์เขาเท่าที่ควรจะเป็นนะครับก็เลยคิดว่าเราเหมือนกับว่าเราเรียกว่าอะไรเราเป็นตัวจริงเราเป็นแบบว่าผู้หญิงที่แบบว่าสวย งดงามมีเสน่ห์แล้วก็มีความสุขโดยที่แบบว่าไม่ต้องมีความรักไม่ต้องมีผู้ชายก็ได้ครับเราเรียกว่าอะไรเลอค่าหรือว่าเป็นตัวแม่หรือว่าเป็นดูแพงนั่นเองนะครับก็เลยคิดว่าเราเองบางครั้งก็เหมือนกับว่าเราไม่ได้ใส่ใจหรือว่าแคร์ความรักความสัมพันธ์ที่เขามายื่นให้เราหรือว่าเขามอบให้เราเท่าที่ควรจะเป็นนะครับผมแล้วเราเองค่อนข้างจะมีคนเข้ามาคุยเยอะมากๆด้วยนะผมบอกเลยแต่ถามว่าคุณเองตัดสินใจเลือกใครหรือว่าเขาอยากจะคบกับใครไหมนะสำหรับคนโสดผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะเป็นแบบว่าเรายังไม่เลือกใครยังแบบว่าอยากคุยกับเขาไปเรื่อยๆอยู่ยังดูๆไปอยู่แต่ถามว่าคนที่เข้ามามีคนจริงจังมั่นคงกับคุณไหมผมบอกเลยว่ามีนะครับเป็นไพ่เนี่ย ไพ่สิบเหรียญแล้วก็ไพ่ The Empress ด้วยผมบอกเลยว่าค่อนข้างจะจริงจังแล้วก็รักเราจริงๆเรารู้สึกว่าเราเนี่ยตรงสเปคกับเขาทุกอย่างเลยใช่ทุกอย่างเลยสำหรับเขาอะครับ ไพ่ต่อมานะครับเป็นไพ่สองเหรียญผมเลยมองว่าเนี่ยเห็นไหมครับคุณเองยังรู้สึกแบบว่ายังไม่ยังเรียกว่าอะไรยังลังเลอยู่ยังกล้าๆกลัวๆกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้อยู่ครับเราเองยังไม่ถึงขั้นแบบว่าชัดเจนหรือว่ามั่นคงกับเขานะครับเพราะเป็นไพ่สองเหรียญเข้ามาเราเองตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเลือกใครดีผมเลยมองว่าชาวราศีธาตุลมหลายท่านนะครับอาจจะมีคนเข้ามามากกว่าหนึ่งหรืออาจจะมีคนเข้ามาให้เราเลือกเข้ามาพูดคุยกับเราเยอะครับเพราะเป็นไพ่เก้าถ้วยด้วยไพ่เก้าถ้วยอาจจะเป็นไพ่แบบว่าคุณเองอะคุยหลายคนไปเรื่อยๆแบบนี้แล้วมันคือความสุขความแบบสัมพันธ์ที่แบบว่าเออมันมีความสุขมันโอเคมันรู้สึกดีอะครับรู้สึกว่าเรามีค่ารู้สึกว่าใครที่เข้ามาเนี่ยก็ต่างเข้ามาทุ่มเทความรักความสัมพันธ์ให้กับคุณเข้ามาดูแลเอาใจใส่คุณอะแล้วคุณเหมือนกับว่า เออตัดสินใจดูกันไปเรื่อยๆก่อนอะไรเงี้ยยังไม่ถึงขั้นแบบว่าเลือกใครชัดเจนนะครับคือค่อนข้างที่แบบว่ายังไม่เลือกใครนั่นเองที่เข้ามาเพราะว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณอ่ะเหมือนกับว่าบางคนที่เข้ามาก็ไม่ใช่ว่าจะดีหมดเพราะมีไพ่ King of Wands เข้ามาด้วยครับผมเลยมองว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะส่วนใหญ่ก็แบบว่ามีบางคนที่ไม่โอเคสำหรับคุณด้วยไม่ได้แคร์คุณไม่รักคุณจริงๆครับเข้ามาแบบว่าทำแค่ตอนแรกๆแล้วก็จากไปก็มีเหมือนกัน แต่ถามว่าหลักๆในเดือนกุมภาพันธ์ผมบอกเลยว่ามีไพ่ King of Wands เข้ามาอาจจะเป็นคนที่ทำงานร่วมกันหรือว่าเป็นเจ้านายเรา หรืออาจจะเป็นหัวหน้าเราอาจจะเป็นเพื่อนร่วมงานเราก็ได้นะครับผมที่ได้รู้จักกันจากการทำงานนั่นเองนะครับหลักๆในของชาวสีธาตุลมนะครับผม คนโสดก็บอกเลยว่าคนที่เข้ามาหาคุณส่วนใหญ่อะต้องทำตัวแบบว่าเข้ามาตามตอกออกตามประตูนะครับเป็นไพ่ Hierophant เข้ามาก็เหมือนกับว่าคนที่เข้ามาหาคุณต้องเป็นคนที่ดีแล้วก็จริงใจกับคุณจริงๆอ่ะเข้ามาแบบว่าเออคุยกับเราไปเรื่อยๆคือแบบไม่ได้รีบร้อนถึงขั้นแบบว่าเข้ามาปุ๊บจะแบบเป็นแฟนกันปั๊บแล้วก็ไปกินข้าวไปเดทกันไปอะไรกันแบบว่าทันทีทันใดคือแบบเราไม่อยากจะเป็นแบบนั้นคือเราอยากแบบว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปแล้วก็แบบดูๆกันไปทำตามความถูกต้องของกันและกันนะครับคือค่อยๆคุยกันไปค่อยๆทำความรู้จักกันไปแล้วก็แบบอยากจะเจอคนที่ดีๆรักเราจริงอะครับเป็นไพ่ Hierophant เข้ามาอยากจะแบบว่าคบกับใครแล้วมันเป็นความแบบว่ารู้สึกแบบว่าอยากแต่งงานกับเขาอยากเป็นครอบครัวกับเขาไม่ใช่แบบว่าคบแล้วเขาไม่แคร์เราหรือว่ารู้สึกว่าเรายังไม่ใช่สำหรับเขาอยู่แต่ถามว่าเราจะพบเจอกับเขาได้ที่ไหนผมบอกเลยว่าจะพบเจอกับการทำงานหรือว่าเพื่อนร่วมงานของเรานะครับผมเพราะเป็นไพ่ King of Wands เข้ามาหรือว่าเจ้านายเราหรือว่าหัวหน้างานเราก็ได้นะอาจจะเป็นหลายๆทางเลยในเดือนกุมภาพันธ์นี้แหละก็ขอเอาใจช่วยชาวสีธาตุลมหลายท่านเลยนะครับผมขอให้เจอคนที่ใช่เข้ามาหาคุณนะครับผมจากการทำงานนะโอเคครับถามว่าเราเลือกใครไหมผมบอกเลยว่า เราเองยังไม่สามารถที่จะเลือกใครได้หรือว่าตัดสินใจที่จะคบกับใครได้เป็นตัวจริงของเราได้เลยนะครับผมแต่ถามว่าเขาคนนั้นรู้สึกไงกับคุณผมบอกเลยว่าคนที่เข้ามาหาคุณนะครับผมบอกเลยว่าเขาค่อนข้างรู้สึกมั่นคงแล้วก็ให้คุณเป็นคนที่แบบว่าพร้อมที่จะให้คุณเป็นแม่ของลูกเขาหรือว่าเป็นภรรยาของเขาเลยแหละเขาค่อนข้างที่จะจริงจังกับคุณแล้วก็คือความสุขของเขาเลยแหละเขาชอบคุณทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นรูปร่างหน้าตาฐานะเงินทองทุกอย่างสำหรับคุณน่ะ ที่คุณทำอ่ะเขาทุกอย่างคือใช่หมดเลยสำหรับเขานะครับผมโอเคแล้วบอกเลยว่าเกณฑ์การความรักของคุณนะครับความสัมพันธ์ของคุณในเดือนกุมภาพันธ์ค่อนข้างที่จะพัฒนาไปข้างหน้าด้วยนะครับเพราะเป็นไพ่ Six of Wands เข้ามาผมบอกเลยว่าถ้าให้ผมแนะนำความรักของชาวสีธาตุลมนะครับก็อยากจะให้คุณแบบว่า แบ่งความรู้สึกดีๆให้กับเขาบ้างส่งความรู้สึกของเรากลับไปหาเขาบ้างนะครับผมอย่าเอาแต่ว่านิ่งเฉยแล้วก็รอดูเขาให้เขาให้ให้เราอย่างเดียวอ่ะมันก็ค่อนข้างที่จะยากนิดนึงเราเองก็หมายว่าเปิดใจให้เขานิดนึงบ้างให้เขาหาทางแบบว่าเข้ามาดูแลเราบ้างนะครับผมเพราะว่าคุณเองก็เจอคนที่เข้ามารวดเร็วแล้วก็จากเราไปเร็วเช่นกันเพราะเป็นไพ่ Nine of ขอโทษนะครับใช่ครับเป็นไพ่ Nine of Wands ครับพูดถูกแล้วอืม เป็นไพ่ Nine of Wands เข้ามาด้วยครับเขาคนนั้นรู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ รู้สึกตื่นเต้นกับคุณมากเลยรู้สึกชอบคุณมากๆพร้อมที่จะเข้าหาคุณเลยแหละอืมคุณคือสิ่งที่แบบว่าตื่นตาตื่นใจสำหรับเขาเลยนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์แหละแต่ถามว่าเป็นไงผมบอกเลยว่าเขาเข้าหาคุณค่อนข้างที่จะรวดเร็วนะครับคนคนนี้แล้วก็จะจบเร็วเช่นกันนะครับผมแล้วก็มีไพ่ที่แบบว่าคนที่เข้ามาหาคุณเรื่อยๆช้าๆด้วยนะครับผมจะบอกว่าค่อนข้างที่จะ popular มากๆเลยนะครับผมชาวราศีธาตุลมหลายๆท่านนะครับผมมีคนเข้ามาแบบว่าช้าๆเรื่อยๆแล้วไปเรื่อยๆกับความรักความสัมพันธ์ของคุณมันไปได้นานนะครับอืมแต่ว่าคนที่เข้ามารวดเร็วแล้วก็ไม่ได้แคร์เราเท่าที่มันควรจะเป็นก็มีเข้ามาเหมือนกันอาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาแล้วหรือว่าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นในเดือนกุมภาพันธ์ก็ได้เช่นกันนะครับผมโอเคครับก็ขอเอาใจช่วยคนโสดชาวราศีธาตุลมทุกท่านเลยนะครับผมให้คุณได้เจอความรักที่มันดีๆนะเพราะว่ามีคนจริงจังเข้ามาหาคุณในเดือนกุมภาพันธ์แล้วแหละสำหรับคนที่แบบว่ามีความรักอยู่แล้วก็ขอให้มันดีๆขึ้นไปอีกนะครับผมเพราะไพ่มันก็บอกแล้วว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาไปได้อีกนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์สำหรับใครที่แอบชอบอยู่ก็ให้ลงไม้ลงมือพัฒนาความรักความสัมพันธ์กับเขาได้แล้วนะครับผมในเดือนกุมภาพันธ์เข้าไปจีบเขาเข้าไปมอบความรู้สึกดีๆให้กับเขาได้เลยนะอย่าเอาแต่นิ่งเฉยหรือว่ารอดูเขาอยู่ห่างๆแบบเป็นไพ่เก้าไม้เท้านี้นะครับผมโอเคถ้าเกิดเราแอบชอบใครเราก็ต้องเข้าไปจีบเขาเข้าไปบอกเขาให้เขารับรู้ความรักความสัมพันธ์กับเราบ้างเนาะ โอเคครับผมก็ขอให้ลุยในเดือนกุมภาพันธ์นี้เลยนะครับผมโอเคครับสู้ๆนะครับผมชาวราศีธาตุลมนะครับผมสวัสดีครับ